สำหรับเรื่องราวดีๆนะคะจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยวันนี้ค่ะเราจะไปดูการดำเนินการของศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปซึ่งลักษณะการดำเนินการก็จะให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นนะคะแล้วก็ให้คนในชุมชนเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันพูดคุยกันถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นตอนนี้ท้องถิ่นเนี่ยก็ตั้งศูนย์ปรองดองกันเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเราจะได้รับฟังความคืบหน้านะคะจากท่านวัลลภ พิงพงศ์ค่ะอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นอีกทั้งเราจะไปฟังเสียงนะคะของเจ้าหน้าที่รัฐและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่าพวกเขาคิดกันอย่างไรค่ะ
ขณะนี้เนี่ยองค์กรท้องถิ่นเนี่ยทั่วประเทศนะครับได้มีการดำเนินการกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่สนับสนุนในเรื่องของการสร้างความสามัคคีนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการที่มันสอดคล้องกับวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละองค์กรนะครับแล้วก็ให้มีประชาชนมาร่วมดำเนินการร่วมกันเช่นเรื่องของการ ทำบุญร่วมกันนะครับเรื่องของการให้มีการเสวนานะครับเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับเป็นต้นนะครับเพื่อทำยังไงให้ คนในพื้นที่ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ระยะหลังๆก็อาจจะเหินห่างกันก็มาพูดคุยมาทำกิจกรรมร่วมกันก่อนเดี๋ยวต่อต่อไปมันก็จะมีโอกาสที่จะมามาพูดคุยถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของตนเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางทางกรมเองได้ก็กำชับไปยังองค์กรท้องถิ่นให้สร้างบรรยากาศนะครับให้เอื้อต่อการที่ผู้คนที่จะเข้ามาร่วมกันส่วนจะเป็นกิจกรรมอะไรมาบ้างนั้นเนี่ยผมก็กราบเรียนแล้วว่ามันก็จะหลากหลายขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่จะไปกำหนดกันเองนะครับ
เป็นเรื่องของกิจกรรมที่เราส่งเสริมให้มีกิจกรรมในตำบลหมู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ที่เกี่ยวกับการเทิดทูนสถาบันนะครับโดยเฉพาะยิ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันหลักสำคัญที่เราขาดไม่ได้ นะครับส่วนที่สองก็เป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมเรื่องความรักความสามัคคีความปรองดองในพื้นที่นะครับก็เป็นกิจกรรมที่จัดได้ได้ดีแล้วก็ทุกแห่งก็ได้มีการดำเนินการอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่องครับ
มาตั้งการปรองดองนี้ พวกเราจะได้สมานฉันท์รักใคร่ปรองดองกันแบบพี่แบบน้องจะได้อยู่เย็นเป็นสุขบ้านเมืองจะได้ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันอีกค่ะ
นั่นก็คือเรื่องราวดีๆที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยกำลังดำเนินการอยู่นะคะซึ่งคาดว่าหลังจากนี้ความปรองดองสมานฉันท์จะต้องเกิดขึ้นในหมู่พี่น้องคนไทยอย่างแน่นอนค่ะ ท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุขกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย